สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตนักศึกษาในปอโทในญี่ปุ่นนะครับว่าแต่ละสัปดาห์เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ในแต่ละสัปดาห์ของแต่ละคนก็แน่นอนว่ามันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับงานวิจัยความหนักหน่วงหรือว่ากิจกรรมของแต่ละคนที่ที่จะใฝ่หาทำในแต่ละคนด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยอย่างส่วนตัวของหนุ่ยเองนะครับก็คือวันอย่างวันธรรมดานะครับก็ตื่นเช้ามาหนุ่ยก็จะตื่นประมาณสักหกโมงเจ็ดโมงอะไรอย่างงี้ขึ้นมาแล้วก็ทำกับข้าวใช่ไหมครับสำหรับข้าวเช้าแล้วก็ข้าวกลางวันแล้วก็หลังจากนั้นก็เดินทางไปที่มหาวิทยาลัยนะครับถึงมหาวิทยาลัยประมาณสักสิบโมงแล้วก็ทำงานนะครับทำงานก็คือทำแลบแล้วก็ทำงานวิจัยช่วงนี้ก็แบบอย่างช่วงนี้ก็จะมีงานพวกพิมพ์ thesis เตรียมไป conference เตรียม presentation อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่างาน present เนี่ยของหนุ่ยมันมีทุกๆสัปดาห์ใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นก็จะยาวเลยนะครับก็ทานข้าวกลางวันเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำงานต่อยาวยันสักประมาณเอ่อช่วงนี้ก็จะประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับแล้วก็เดินทางขี่จักรยานกลับบ้านอันนี้ก็จะคือแบบวันธรรมดาแบบธรรมดาจริงๆนะครับแล้วก็จะมีบ้างบางวันที่หนุ่ยได้ไปทานข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางวันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ก็นานๆทีหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าสำหรับคนอื่นๆนะครับเขาก็จะมีลักษณะที่ประมาณว่ามีไปทำงานเขาเรียกว่าอารุไบโตะนะครับหรือว่างานพาร์ทไทม์กันบ้างนะครับซึ่งงานพาร์ทไทม์เนี่ยบางคนก็จะเจองานพาร์ทไทม์ที่หนักหน่วงนะแบบยาวเลยตั้งแต่แบบเอ่อสี่ห้าห้าโมงถึงสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่งานด้วยงานพาร์ทไทม์เนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบให้เราสามารถเข้าไปทำได้นะครับอย่างเช่นเอ่อเข้าไปทำงานในร้านอาหารไทยอันนี้ก็สามารถทำได้หรือว่าไปสอนพิเศษนะครับไปสอนพิเศษก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับซึ่งเพื่อนญี่ปุ่นของหนุ่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสายที่ไปสอนพิเศษมากกว่านะครับสอนคณิตสอนอังกฤษอะไรเงี้ยให้กับเด็กประถมเด็กมัธยมหรือว่าสอนภาษาญี่ปุ่นเองก็มีนะแบบคนญี่ปุ่นสอนภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมที่ที่ประเทศไทยเราก็มีเนาะแบบติวภาษาไทยอะไรเงี้ยเอออันนี้ญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันเพราะว่าการสอบภาษาญี่ปุ่นของของคนญี่ปุ่นก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เอ่อนอกจากนี้นะครับก็จะมีคนที่เขาทำในพวก เซเว่น อีเลฟเว่น พวกร้านสะดวกซื้อต่างๆอะไรเงี้ยที่เป็นพาร์ทไทม์อ่ะก็มีเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนญี่ปุ่นนะหน่วยไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นคนไทยที่หรือว่าคนต่างชาติเข้าไปทำในส่วนตรงนี้กันสักเท่าไหร่นะครับอืมแล้วก็ อันนี้แหละมันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าในส่วนของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีบ้างบางครั้งนะครับที่เขาไปทำพาร์ตไทม์ในช่วงที่อาจจะเป็นช่วงระ ระหว่างวันเวลาปกติที่เราแบบมาทำงานมาเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วอาจารย์เขาก็จะไม่ได้แบบมา fix อะว่าจะให้เราอะต้องเข้างานเท่านี้ แล้วก็เลิกงานเท่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือแล้วแต่แต่ละคนที่จะจัดการตัวเองให้ทำงานออกมาได้ อ่า ทันเวลาตาม deadline อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะบริหารจัดการตัวเองได้ว่าวันนี้เลือกที่จะอยู่บ้าน วันนี้เลือกที่จะไปมหาวิทยาลัยอะไรต่างๆนะครับ แต่ทั้งนี้หนุ่ยก็อาจจะพูดเต็มๆไม่ได้ เพราะว่า อ่า ในส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ของแต่ละคนอีกนะครับ ส่วนวัน อ่า พอหลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครมี อ่า อย่างวันศุกร์มี meeting นะครับ อย่างวันศุกร์มี meeting เนี่ย พอมี meeting อะไรกันเสร็จปุ๊บ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะกลับค่อนข้างที่จะเร็ว อ่า แล้วก็ถ้าหากว่าใน lab นะครับ โดยปกติแล้วก็จะมีเกี่ยวกับการทำความสะอาด อ่า ก็คืออย่างใน lab เนี่ยก็คนสมาชิกใน lab นะครับ ก็คือเหล่านักศึกษาต่างๆนี่แหละ เขาก็จะช่วยกันในการทำความสะอาดนะครับ เอ่อ lab ในแต่ละสัปดาห์นะครับ ก็จะมีการแบ่งกันอยู่แล้วแหละว่า เอ่อ อย่าง เอ่อ คนทั่วไปก็ช่วยกันทำความสะอาดตรงจุดนู้นจุดนี้ อ่า แล้วก็อย่างรุ่นน้องๆเนี่ยครับ เขาก็จะมีการที่จะ เก็บในส่วนของขยะ อ่ะ หลายท่านก็อาจจะรู้ อาจจะรู้อยู่แล้วว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีการแยกขยะอะไรต่างๆใช่ไหมครับ เออ ส่วนน้องเนี่ยเขาก็จะแบ่งกันว่าการนำขยะไปทิ้งที่ไหนที่ไหนในช่วงไหนอะไรเงี้ย ซึ่งในบริเวณมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็จะมีจุดสำหรับทิ้งขยะก็จะแยกเป็นขยะพลาสติก ขยะที่เป็นสารเคมี ขยะ ขยะที่เป็น combustible ก็คือขยะที่สามารถเผาได้อะไรต่างๆเหล่านี้อยู่นะครับ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการซื้อของเข้ามาที่ lab นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของรุ่นน้องอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็รุ่นน้องเขาก็จะไป อ่า list รายการมาว่า เอ่อ สัปดาห์แต่ละสัปดาห์เนี่ยมีต้องซื้ออะไร แล้วก็จะไปซื้ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จปุ๊บ ก็หลังจากนั้นก็จบประมาณนี้ แต่ว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ย เอ่อ ถ้าหากว่ามีการ Presentation ที่ใหญ่ๆนะครับ Presentation ที่ใหญ่ๆ แล้วแบบว่า เอ่อ มันก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองกันบ้างในบางครั้งนะครับ อันนั้นก็จะเป็นแบบ นานๆทีหนึ่งเลย อาจจะแบบ เดือนหนึ่ง สองเดือน หรือว่าผ่านไปหลายๆเดือนนะครับ แล้วเราอาจจะมีการ เอ่อ เฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ <coughs> ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นยากสักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า อะไรต่างๆด้วยเนาะ อืม แต่ว่าก็ถามว่ายังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ถามว่ามีการทำงานกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่แต่ละคนนะว่า deadline เอ่อ งานอะไรเงี้ยมันเร่งรีบแค่ไหน ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้เร่งรีบอะ ส่วนใหญ่แล้ววันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะไม่ได้แบบมานั่งทำงานกันอยู่นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะ ออกไปพักผ่อนออกไปทำกิจกรรม activity นะคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็มักจะเล่นกีฬาใช่ไหมครับคนที่คนไทยในญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็มักจะชอบไปหาของกินหรือว่าไปถ่ายรูปตามบริเวณตรงนู้นตรงนี้ก็คือเหมือน relax ผ่อนคลายจากที่ตัวเองเหนื่อยมาทั้งสัปดาห์แล้วอะไรเงี้ยนะครับในส่วนของตัวหนุ่ยเองเนี่ยช่วงนี้ก็มันมันก็เป็นช่วงที่เรายังต้อง concentrate กับการเขียน thesis ให้ทันเวลาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะครอบคลุมไปด้วยการเขียน thesis แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบเคร่งเครียดเท่ากับวันธรรมดานะครับเพราะว่าก็อยากจะมีเวลาในการ relax ให้ตัวเองบ้างอะไรบ้างนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับแต่ละสัปดาห์นะโดยคร่าวๆว่าเอ่อเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของนักศึกษาป.โทซึ่งในแต่ละที่ก็อาจจะมีความแตกต่างกันนะครับถ้าหากว่าท่านใดมีมีประสบการณ์อะไรอย่างไรนะครับในประเทศญี่ปุ่นก็สามารถที่จะมาแชร์หรือว่ามาพูดคุยกันได้นะครับโอเคสำหรับ episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ